สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาบาลนะครับผมขออนุญาตที่จะนำคำเทศนามาแบ่งปันให้กับพี่น้องนะครับเชิญรับฟังได้เลยครับ
หัวข้อในเช้าวันนี้ในคำเทศนาก็คือขอให้ไม่เหมือนเดิม เมื่อคุณและผมรู้จักกับพระเจ้า ชีวิตของคุณและผมจะเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิม พอเวลาผมฟังคำนี้ว่าชีวิตของคุณและผมจะเหมือนเดิมแต่ไม่เหมือนเดิม แรกๆฟังแล้วก็ไม่เข้าใจนะครับแต่เมื่อได้มีโอกาสใคร่ครวญและคิดมากขึ้นเนี่ย พี่น้องครับพอเราใช้คำว่าขอ ไม่เหมือนเดิมทำให้หลายท่านได้คิดถึงเพลงเพลงหนึ่งนะครับคล้ายๆกันเป็นเพลงของสุนทราภรณ์ที่ติดท็อปฮิตอันดับหนึ่งก็คือขอให้เหมือนเดิม นะครับแต่หัวข้อในเช้าวันนี้คือขอไม่เหมือนเดิม ซึ่งหลายท่านได้ถามว่า เมื่อเรามาพบกับพระเจ้าแล้วนะครับ ชีวิตของเราจะเหมือนเดิมหรือเปล่าคำตอบก็คือว่าเมื่อเราพบกับพระเจ้าจริงๆแล้วชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิมครับ เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นคำอธิษฐานในเช้าวันนี้นะครับว่าขอให้ชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายหรือข้าพเจ้าจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ผมตั้งคำถามต่อว่าถ้า อยากจะไม่เหมือนเดิมทำไม ถึงไม่เหมือนเดิมครับ คำตอบก็คือว่า เพราะว่าพระเจ้ามีพระประสงค์ในชีวิตของเราให้เราปปปปครับปปปปมาจากคำว่าปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง นะครับพระเจ้ามีน้ำพระทัยมีพระประสงค์ในชีวิตของเราให้ปปปป หลายๆครั้งนะเราชอบใช้ชื่อย่อนะครับนะ ก็เลยใช้ชื่อย่อให้พี่น้องได้จำง่ายๆว่าปปปปหมายถึงปรับปรุงเปลี่ยนแปลง นี่เป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าเป็นพระประสงค์ของพระองค์ที่เราทั้งหลายจะต้องไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ในเนื้อหาพระวจนะของพระเจ้าในพระธรรมมาระโกบทที่10ข้อ17ถึงข้อ22นะครับได้บรรยายถึงเศรษฐีหนุ่มคนหนึ่งเศรษฐีหนุ่มคนนี้นะครับมีเบื้องหลังที่สูงส่งมาก เขามาหาพระเยซูและถามว่าเขาควรจะทำประการใด ที่จะได้ชีวิตนิรันดร์ คำตอบที่เป็นสัจธรรมก็คือไม่มีการดีประการใดที่ทำแล้วจะได้รับชีวิตนิรันดร์นอกจากการเชื่อและไว้วางใจในองค์พระผู้เป็นเจ้าในองค์พระเยซูคริสต์ ชีวิตของชายหนุ่มคนนี้พระคัมภีร์บรรยายว่าเขาเป็นคนที่ร่ำรวยมาก และเขาเป็นคนที่รับราชการอาจจะเป็นขุนนางหรืออาจจะเป็นสมาชิกอาจจะเป็นสสหรือเป็นผู้พิพากษาในสังคมของคนยิวในสมัยนั้น และคนคนนี้ก็เป็นคนที่มีมรดกเยอะครับทางด้านปัญญาและวัตถุ ตลอดจนหลักคำสอนทางด้านศาสนาที่เคร่งครัดและเข้มงวดด้วย ชายหนุ่มคนนี้ที่พระคัมภีร์ใช้คำว่าเศรษฐีหนุ่ม กลับต้องมาถามพระเยซูว่า จะต้องทำดีอย่างไรทำดีประการใดถึงจะได้รับชีวิตนิรันดร์ เป็นสิ่งที่น่าคิดนะครับ พี่น้องครับท่านเคยถามไหมครับว่าทำดีขนาดไหนทำดีอย่างไรทำดีประการใดถึงจะได้รับชีวิตนิรันดร์ คำตอบก็คือว่าไม่มีการดีใดๆที่ทำแล้วจะได้รับชีวิตนิรันดร์ครับนอกจากการเชื่อไว้วางใจในพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นเป้าประสงค์ของการมาหาพระเยซูของชายหนุ่มคนนี้ก็คือต้องการมาหาความรู้ต้องการมาหาแนวทางการดำเนินชีวิตที่จะไปถึงเป้าหมายสุดท้ายที่เขาตั้งไว้ก็คือชีวิตนิรันดร์ แต่ดูเหมือนว่าเขามาด้วยท่าทีที่เต็มใจจะฟังนะครับเขามาด้วยท่าทีที่เต็มใจจะเรียนรู้เขามาด้วยท่าทีของนักแสวงหา เป็นนักปฏิบัติเป็นคนหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นคู่แข่งของพวกสาวกได้เลยนะครับก็คือเขามีจิตใจดีมีความตั้งใจดีมีท่าทีที่ดี ถ้าเปรียบเทียบกับเป็นนักศึกษานะครับก็คงจะเป็นนักศึกษาที่เรียกว่าระดับเกรด A และใกล้จะจบได้รับปริญญาแล้ว แต่ถ้าว่าในที่สุดครับชีวิตของเขาต่อไปล้มเหลวอย่างไม่เป็นท่า เขาล้มเหลวในการที่จะได้รับชีวิตนิรันดร์และจากออกไปด้วยความทุกข์นี่คือคำที่พระคัมภีร์ได้บรรยายไว้อย่างชัดเจน เพราะเขาตัดสินใจที่จะเดินจากไป ด้วยความหดหู่และสลดใจ เพราะสิ่งที่เขาแสวงหานั้นไม่ได้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตของเขาพระคัมภีร์กล่าวนะครับว่าเมื่อเขาได้ยินคำนั้นหน้าของเขาก็สลดลงแล้วคนนั้นก็ออกไปเป็นทุกข์เพราะเขามีทรัพย์สิ่งของเป็นอันมาก ทั้งหลายครับหากชีวิตนิรันดร์นี้เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดแล้วเราก็ พระเยซูสอนให้เราเห็นว่าเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดนะครับที่จะได้รับชีวิตนิรันดร์ แต่ในขณะเดียวกันสำหรับคนบางคนเนี่ยเป็นสิ่งที่ยากที่สุดที่เขาจะได้รับชีวิตนิรันดร์ ขณะที่พระเยซูกำลังทำภารกิจของพระองค์กำลังง่วนอยู่กับประชาชนกำลังใช้เวลาอยู่กับเด็กเล็กๆที่ สาวกนั้นได้กีดกันออก เราจะสังเกตเห็นได้ชัดว่าพระเยซูนั้นมีเวลาให้กับทุกคนเสมอครับ แม้กระทั่งเด็กเล็กๆหรือผู้หญิงก็ตาม ในวัฒนธรรมประเพณีในสมัยก่อนของคนยิวนั้นเขากีดกันผู้หญิงและเด็กออกจากแวดวงของผู้ชายและผู้ใหญ่ แต่ดูเหมือนว่าพระเยซูแม้ว่าจะมีเวลาน้อยแต่เมื่อชายหนุ่มคนนี้ได้เข้ามาหาพระเยซู ชายหนุ่มคนนี้ได้ถามพระเยซูว่า ทำยังไงถึงจะ ได้รับชีวิตนิรันดร์ แต่ก่อนที่เขาถามพระเยซูเขามาด้วยคำพูดที่บอกว่า พระเยซูอาจารย์ผู้ประเสริฐ เมื่อพระเยซูได้ยินคำนี้ พระเยซูก็ถามกลับว่าทำไมท่านเรียกว่าเราเป็นผู้ประเสริฐ นอกจากพระเจ้าแล้วไม่มีใครอื่นที่ประเสริฐ พระเยซูกำลังกระตุ้นให้ชายคนนี้ตระหนักถึงความจริงว่าพระเจ้านั้นเป็นผู้เดียวที่จะได้รับคำสรรเสริญ พระเจ้าเป็นผู้เดียวที่เขาจะต้องยึดถือพระเจ้าเป็นผู้เดียวที่เขาจะต้องเชื่อฟังและทำตามพระเจ้าผู้เดียวที่ประเสริฐที่สามารถประทานชีวิตนิรันดร์ให้กับเขาได้ พระเยซูทรงทราบล่วงหน้าและทราบดีว่าในที่สุดเนี่ย ชายหนุ่มคนนี้ซึ่งเป็นข้าราชการที่ร่ำรวยจะไปไม่ถึงดวงดาวครับเพราะพระองค์ทรงทราบว่าเขาไม่พร้อมที่จะยอมรับพระเจ้าและเชื่อฟังพระองค์ทุกอย่าง เนี่ยนี่เป็นอุปสรรคสำคัญทำให้เขากลับไปก็เหมือนเดิม แต่ในเช้าวันนี้หัวข้อคำเทศนาของผมก็คือว่าขอให้ไม่เหมือนเดิมขอไม่เหมือนเดิม เราจะทำไงให้ชีวิตของเราไม่เหมือนเดิม ถ้าสังเกตต่อไปในพระธรรมมัทธิวมาระโกลูกาต่างก็กล่าวถึงเศรษฐีหนุ่มคนนี้เหมือนกันครับว่าเศรษฐีหนุ่มคนนี้เดินจากออกไปด้วยความโศกเศร้าด้วยความสลดหดหู่ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งในข้อที่21พระธรรมมาระโกได้บันทึกนะครับว่าพระเยซูทรงทอดพระเนตรเขาและทรงรักเขา คำว่ารักเขานะครับในพระคัมภีร์ฉบับแปลอีกฉบับหนึ่งแปลว่าพระองค์ทรงเอ็นดูเขา พี่น้องครับดูเหมือนว่าเขาจะรักพระเจ้านะครับดูเหมือนว่าเขาจะเป็นคนเคร่งศาสนาเป็นคนดี แต่พี่น้องครับ เขายังรักพระเจ้าไม่สุดจิตสุดใจ แปลว่าอะไรครับแปลว่าพระเจ้ายังไม่ได้มาเป็นที่หนึ่งในชีวิตของเขา มีบางสิ่งบางอย่างครอบครองควบคุมชีวิตของเขาอยู่นั่นคือทรัพย์สมบัติครับเขามีมากแต่ยังขาดสิ่งที่ดีที่สุดดูเหมือนว่าชีวิตเขาจะเต็มดีแต่เขายังว่างเปล่าอยู่ดูเหมือนว่าเขามีความมั่นคงทางการเงินแต่ก็ยังแสวงหาการเติมเต็มฝ่ายจิตวิญญาณอยู่ ยังไม่มั่นใจถึงชีวิตนิรันดร์ครับ ถามว่าทำไมเขาไม่มั่นใจชีวิตนิรันดร์ พี่น้องครับถ้าเราถามคำถามนี้กับพวกเราเอง ถามว่าเรามั่นใจไหม มั่นใจในความรอดของเราไหมมั่นใจว่าเมื่อเราตายไปวันนี้เราจะไปอยู่กับองค์พระผู้เป็นเจ้าไหมบนสวรรค์มั่นใจไหมว่าขณะนี้เรามีชีวิตนิรันดร์แล้วพี่น้องครับเราต้องมั่นใจเพราะอะไรครับเพราะเราได้เชื่อและไว้วางใจในองค์พระเยซูคริสต์เราได้กลับใจใหม่เราได้ทูลขอการอภัยโทษจากพระเจ้าแล้วเราได้ทูลเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตของเราเป็นพระเจ้าเป็นพระผู้ช่วยให้รอดแล้วเราได้ตัดสินใจติดตามพระเยซูตลอดไปแล้วพี่น้องครับเมื่อเราทำอย่างนี้นะครับเราบังเกิดใหม่และเรามั่นใจในความรอดของเรา แต่สำหรับชายหนุ่มเศรษฐีผู้นี้ เขายังไม่มั่นใจในความรอดของเขาเขายังไม่มั่นใจถึงชีวิตนิรันดร์ของเขาถามว่าทำไมครับ เพราะเขาขาดการมอบถวายชีวิต ให้พระเยซูมาเป็นที่หนึ่ง เขาขาดการทูลเชิญพระเยซูเข้ามาในชีวิตในการที่พระเยซูจะเป็นเจ้าของชีวิตของเขาเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระผู้ช่วยรอดของเขาเพราะฉะนั้นขั้นตอนของเขาเนี่ยยังไม่สมบูรณ์ยังขาดอยู่ แต่ด้วยเหตุนี้ครับเขาเข้ามาหาพระเยซูด้วยปรารถนาที่ว่าจะฟังคำสอนฟังคำแนะนำว่าจะทำอะไร แต่เขาติดขัดอุปสรรคปัญหาที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเขา พี่น้องครับสภาพของเขาที่เป็นอยู่นะครับเขามาหาพระเจ้าด้วยจิตใจที่ดีโพสิทีฟนะครับแต่ว่ามีของที่หนักและเป็นภาระที่อยู่ในชีวิตของเขาก็คือทรัพย์สมบัติความร่ำรวยของเขานั้นดึงเขาให้ไปไม่ถึงดวงดาว ทั้งหลายครับการที่จะมีชีวิตที่ไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าสภาพที่เรามาหาพระเจ้าเป็นอย่างไร แต่ขึ้นอยู่กับสภาพของท่าทีในใจและความตั้งใจในการปฏิเสธตัวเองและยอมฟังพระเยซู ตลอดจนยอมให้พระองค์เข้ามาเป็นที่หนึ่งในชีวิตต่างหากครับ ท่าทีมาด้วยความตั้งใจยังไงนะครับแต่ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วเราจะต้องเชื่อฟังพระเจ้า เราจะต้องดำเนินตามสิ่งที่พระเยซูทรงสอน เราจะต้องยอมสละ ในเรื่องของการปฏิเสธตัวเองและยอมเชื่อฟังพระเยซูจนถึงที่สุดและนี่เป็นเหตุที่ทำให้เราได้รับบทเรียนจากเศรษฐีหนุ่มคนนี้ เพราะเศรษฐีหนุ่มคนนี้ แม้ว่าเขาจะมีความตั้งใจดี มีท่าทีที่ดี นะครับ แต่เขาขาดการปฏิเสธตัวเองในที่สุดเขาขาดการยอมเชื่อฟังพระเยซูจนถึงที่สุด ทำให้เขาไปไม่ถึงดวงดาวครับเราลองมาพิจารณานะครับในชีวิตของเราเนี่ยมีอะไรที่ถ่วงชีวิตของเราอยู่ทำให้เราไปไม่ถึงดวงดาวทำให้ชีวิตของเรานั้นไม่เปลี่ยนแปลงปรับปรุงเสียที พี่น้องครับการมีชีวิตนิรันดร์นั้นไม่ใช่เกิดจากการเป็นคนเคร่งศาสนา ไม่ใช่เกิดจากการที่เราบริจาคทรัพย์ช่วยคนจน ไม่ใช่เกิดจากการที่เราถวาย แต่เกิดจากความเชื่อความศรัทธาและการตอบสนองพระเยซูอย่างถูกต้องนั่นเองครับ การเชื่อความเชื่อความศรัทธาและการตอบสนองพระเยซูอย่างถูกต้องก็คือให้รักพระองค์มากกว่าทุกสิ่งทุกอย่าง ด้วยเหตุนี้ครับทำให้พระวจนะของพระเจ้าในพระธรรม พระคัมภีร์เดิมบอกว่าจงรักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดของท่านทั้งหลาย นั่นหมายความว่าต้องให้พระเจ้ามาเป็นที่หนึ่งครับ
ครับจบไปแล้วนะครับ วันนี้ผมขอพักไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอให้เราร่วมใจกันอธิษฐาน ข้าแต่พระบิดาเจ้าสรรเสริญขอบพระคุณพระองค์ ที่พระวจนะของพระองค์ ได้รู้จักกับพระองค์มากยิ่งขึ้น ขอทรงโปรดให้ข้าพงหลายใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นและมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งเพื่อที่ข้าพงหลายจะรู้จักพระองค์รักพระองค์และรับใช้พระองค์ได้อย่าง เป็นที่ชอบพระทัยของพระองค์กราบทูลมอบซึ่งกันและกันให้มีความรักพระคุณของพระองค์ในพระนามของพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน
ไม่มีสิ่งใด ทำให้เราขาดจากความรักของพระ เย ซู ไม่มีสิ่งใด ทำให้เราขาดจากความรักพระองค์ ไม่มีสิ่งใด ทำให้เราขาดจากความรักของพระ เย ซู ฉันเชื่อวางใจ มีพระองค์จะอย่างไรฉันไม่กลัว แม้วันที่ฉันทุกข์ฉันท้อหรือเศร้าใจ แต่ความรักของพระองค์นั้นมันคงอยู่ เหมือนเดิมเสมอ มันคงเสมอ ไม่รู้จืดจาง แม้วันที่ฉันคิดว่าฉันไม่มีใคร แต่ความรักของพระองค์นั้นมันคงอยู่ เหมือนเดิมเสมอ มันคงเสมอ ไม่เคยเปลี่ยน ไม่มีสิ่งใด ทำให้เราขาดจากความรักของพระ เย ซู ฉันเชื่อวางใจ มีพระองค์จะอย่างไรฉันไม่กลัว แม้วันที่ฉันทุกข์ฉันท้อหรือเศร้าใจ แต่ความรักของพระองค์นั้นมันคงอยู่ เหมือนเดิมเสมอ มันคงเสมอ ไม่รู้จืดจาง แม้วันที่ฉันคิดว่าฉันไม่มีใคร แต่ความรักของพระองค์นั้นมันคงอยู่ เหมือนเดิมเสมอ มันคงเสมอ ไม่เคยเปลี่ยน เหมือนเดิมเสมอ มันคงเสมอ ไม่เคยเปลี่ยน